ครับก็นี่ก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งนะครับของศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผมกำลังยืนอยู่กับเจ้าของศูนย์นะครับ เดี๋ยว ให้เจ้าของศูนย์แนะนำตัวแล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้ในกิจกรรมในพื้นที่นะครับขอเชิญครับเจ้าของศูนย์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อการวนิดาศรีลาเพ็ญนะคะ เป็น Young Smart Farmer ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของศูนย์เครือข่ายบ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
ที่นี่ก็จะเด่นกิจกรรมปลูกผักในโรงเรือนแล้วก็ผักในกระถางค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรม เลี้ยงไก่อารมณ์ดีลดต้นทุนค่ะ
ครับ
ก็จะมีพวกหยวกหมักหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็แหนแดงค่ะ แล้วก็มีทำปุ๋ยหมักพืชสดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมกันนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมในพื้นที่กันครับเชิญครับ นะครับนี่ก็เป็นอีกพืชหนึ่งครับที่ทางเจ้าของศูนย์เลี้ยงไว้นะครับเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างครับต้องการ
เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงไก่ค่ะ เพราะว่าแหนแดงจะมีโปรตีนสูง
ครับโอเค
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูไก่ที่กิน อาหารจากในแดงครับ
เราจะเอาไปให้ไก่
หนอนปู FPX โอ้ ครับก็นี่ก็เป็นอีกจุดเรียนรู้หนึ่งนะครับของศูนย์บ่มเพาะของอำเภอพรหมคีรีนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าของศูนย์นะครับ เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงนะครับว่า ฐานของการเลี้ยงไก่แบบลดต้นทุนเป็นไงบ้างนะครับ เชิญการครับเจ้าของศูนย์ครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่นะคะ ไก่ของเราก็จะเป็นไก่สาวพันธุ์ไฮบราวน์นะคะ เราจะซื้อ แม่ไก่ที่พร้อมไข่ก็คือ ไก่สาวอะค่ะ แล้วก็ไก่ก็จะอารมณ์ดีเพราะว่าไก่ฟังเพลงตลอด แล้วก็ได้กินอาหารที่ดีๆที่เราจัดให้ก็จะมีพวกแหนแดง หยวกหมักด้วยจุลินทรีย์ค่ะ ไก่ที่นี่ก็จะสุขภาพดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องให้วัคซีนไม่ต้องกินวิตามินเลยค่ะ แล้วก็ยังมี หนอนแมลงวันลาย แล้วก็แหนแดงที่เมื่อกี้ที่เราได้เอามาให้ไก่นะคะ ไก่ก็จะกินพวกดอกไม้กินสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาได้เดินเล่นนะคะ นอกจากที่เป็นส่วนที่เป็นโรงเรือนแล้วยังมีบริเวณรอบๆให้เขาได้คุ้ยเขี่ยหากินได้คุ้ยเขี่ยไส้เดือนใต้ต้น ไผ่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไข่ที่นี่จะใบใหญ่พอๆกับไข่ข้างนอกหรือเปล่านะคะ
โอเคครับไปครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปครับ ไข่แต่ละวันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราก็ได้จะไข่สดๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็จะจองประจำวันอยู่แล้วค่ะ จะล็อกคิวไว้ว่าวันนี้เป็นของที่ไหน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข่ ที่เขาจะเอาไปทำเบเกอรี่หรือว่าร้านอาหารนะคะ เพราะว่าไข่ที่นี่จะสดแล้วก็เขาก็ จะทำเค้กออกมาฟูดีเขาก็
ครับ
จะจองกันเป็นประจำอันนี้
ลูกโตมาก
ไข่จะใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แล้วก็ที่นี่จะโกยขี้ไก่ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เราก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมักพืชสด ก็จะมีขี้หมูขี้ไก่แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่คอกหมูกัน กับหญ้าแล้วไม่กินนะ เอาไป จะไม่รู้บอก ค่ะเมื่อกี้เราได้ไปดูไก่กันแล้วนะคะ ก็ เราจะมีขี้ไก่แล้วก็มีขี้หมูที่เราจะไว้ใช้สำหรับทำปุ๋ยหมักพืชสดเพื่อจะใช้ให้กับ มังคุด แก้วมังกรหรือว่าผักของเราในฟาร์มเนี่ยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ตรงนี้ก็จะยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร แหล่งเรียนรู้เชิงเกษตรที่จะให้เด็กนักเรียนหน่วยงานเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม 2 วัน 1 คืน เราก็ยังมีที่พักที่เป็นโฮมสเตย์ของสมาชิกในกลุ่ม แล้วก็ยังมีโปรแกรมท่องเที่ยวในชุมชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล่องแก่งหรือว่าทำสปาโคลนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวชุมชนแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันค่ะ